เออได้แรงแม่เออ ร้อยไม้เต็นว่ะ ร้อยแม่เออต้นร้อยแต่ฉันโอบเด้ แม่เออรำเตียงเตียงได้แรงอกวันวัน นะแม่นะ เล่ตะนุกุลกะจังอู้จังอันแจ๊กแจ๊กมดน้องเออ เอาไหมแต่น้องช่วยกันเล่งได้ไม่ปีไม่หว่าเลย อืมไม่ใช่กินเบียร์เลยเล่งแต่น้องเล่งได้ เฮ้ยอะไรนะ คนน้อยอะน้อง
ฮัลโหล
คนเสื้อขาวนัว ไอ้ยา
ฮัลโหลสวัสดีครับ
มากี่วันได้
ฮะ
ได้แล้ว
อะไรนะ
อีนี่ไปเวียนทุกวันทุกวัน ได้แล้วมาสามสี่วัน
ฉันก็ไปเวียนกันที่ร้านแกน
เวียนอะไรเลย
เวียนเกตเลย เอามาอุ่นเกง
เวียนอะไรก็
เวียนเกต เตาเกตเลยยัน
<laughs> อ๋อเวียนเอาไปเอาเกต อืมเกตตั้ม
เอามาแล้วตึงแล้วนะพี่นะ
มาแล้วน้องเออตึงแล้ว
วันนี้ก็เดินทางมาวันที่สี่แล้ว
วันที่สี่น้องนา
ตั้งหมดเจ็ดวันเจ็ดคืน
เจ็ดวันติดเจ็ดคืนตอนนี้เราเดินทางมาครึ่งทางแล้ว
จ่ายกึ่งตั้งแล้วพี่
ครึ่งทางแล้วนะน้องนา
เออ ไอ้เล่งตาผีเออหนุ่ยก็เจ็บคออยู่นี่
อืม
ไม่ใจใจพออากาศเปลี่ยนแปลงนะเมนะไม่ใจว่าอีเป็นปลาโกซะเวอร์อย่าอยู่ปันปลือแล้ว
ปลากู้นี่มึงงั้น
ฮะ
ปลากู้
ไม่ใช่โควิดใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่โควิดเลยแม่เออ
เตวาเตนีนะน้องนะอากาศก็ดี
อากาศดีครับ
พอว่ารุงไม่เอ้ยฉันนั่นยกขึ้นหน้าเปิดลมครับไม่ใจเปิดนะแม่เออปิด
ปิด
เย็นเย็น ไม่ได้ทำปลื้อนะ
เออ
แต่ก้นมากเลยวันนี้
วันเสาร์
อ่า
อ๋อลาวลาวลาวมันอีลาวให้ฟัง
ประกาศกับประกาศ แต่เดี๋ยวเคยให้โรรายืมรถไปซื้อน้ำแกงกลับมารับลูกเจรถได้ที่ลั่งโรรา คนยืมไปจำไม่ได้ว่าคนไหน
พี่เจ้า
จ้าโกนหล่ะเลย
น้อยน้อยแล้วยืมรถเปื่อนปลื้อจำเจ้าหน้าเจ้ากล้องไม่ได้ล่ะ
เรียกว่าตัวจับจูนกันแล้วนึง
เบาโหลกเบาเบา
ถึงปอบปอบเจ้ากล้องแล้วไม่หรอกว่า
เบาได้เบาเบาได้เบาอีกลวยเบา
พวกเจ้า
เจอ
ได้เบา
เจอยัง
แม่กู
<laughs> แม่เอ้ยจับตัวแม่ไหนวัวไปจ้านกันนี่
เอ้พี่เจ้า
หืม
รู้ไหมว่าใจคนนี้คนมาก
เจย
โกกตังไว้
ว่าปลือ
ว่าผู้มินิมา
เบอร์มาเร็ว
มาเร็วเล็กเดียว
เออ
แกมารำเคบุญหรอก
ปี ปีมินมาเร็วเล็กเดียว
นี่โบตัวก็เป็นมานั่งกันหน้าโรงนี้
ฮ่าฮ่าตัวนั้นมาเจ้แม่เออปีมินรำเรียอะไรจะตรงนู้ นะก็เกสมุยบรุน
ไม่มาเร็วมาแล้วกันเดี๋ยวลงอะไรกัน
อ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแม่เออเรามาว่าบอสกันน้องรามคำเนอะน้องนา
กับผมเอาเลย
ว่าเลย เอา เทวดาปั้น
ฮ่าฮ่า
หยัดแม่มหยัดเตะโอ้
จุบล็อก
โอ้โอ้จุกลับจุกลับจุกลับ
จุบล็อก เออ
โอ้โห
อีการอย่ายืนปากก็อยู่ที่โลก
โอ้แม่ยายเรามาเล่กันแล้วโอ้แม่ยายผีเจ้าดิ
แม่ยายตั้งปืนว่างว่างโลกเอ้ย
แม่ยายผีเจ้าจีมันนี่มาเล่กันปัดก้าวให้กินทุกวันนั่น
ว่างว่างอัน ว่างว่าง
จอยจอยพี่
เสียงดังมีเสียงดังมันใจอีดังขึ้นอีก
ใจพี่ เอาพี่นางตำบทกันดีกว่า
อืม ขึ้นตะน้อง
แมมเหยียดแมมเหยียดแมมเหยียด
เอ้ว่ามึง
มึงเอาไม้กับมือตับมือตับมันเอาไม้
เอ้ว่ามึงโจบีครับ
แล้วเบอร์อีโฟนไปเวียนแหละคืนนี้
อ้าว
สรุปว่ามันหรือ <laughs> เมเมมันมา
แมม
คุณแม่เอ้คุณ
เมมาเร็วลูกเออ
แมมมันดังขึ้นแล้ว
คุณแม่ คุณแม่เป้ระรงนี้นะ
แมมดังขึ้นแล้วลูกเออ
นี่แต่เมนนะครับอันนี้ก็คือเป็นเกการแสดงเมอจริงๆคุณคุณใจพี่โนราโรงเรียน
แก่การแสดง ครับ
จ่ายมอด
ใจเพน
เอาพ่อหมอเมีย
อืมดูดูแม่
เอ้ไอไอตีว่าคุณใจใจหมดจริงเมอแต่ว่าไอ้นั่นนั่นสิ่งหนึ่งเลย
ใช่อะพี่
ลูกเมการก็จริงอะไร
อ๋อ เจ้าก็จีดวัคซีนก็จีดวัคซีนจ้องเข็มเลยก็ไปจีดเข็มก่อน
<laughs> ชี้ได้เลย
มาแล้วลาว
วัคซีน ดูแม่ยกดูร่ามาแต่น้อยนู อ๋อ
<laughs> เอ้เอ้ปันนี้
แน่น
อีนาย
เออ
ปันนี้ตา
ใช่อะพี่
นักเรียนทำความเคารพสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ฮ่าฮ่าเสียงว่าก้อยมารำหนูราบไม่ใช่มา
ปัว
ทั่วเลยใหญ่หนาเต้าเล่น
เอออันเลยโผเล่งคุณ
เออ ไม่มัน ไปตัวก็แม่มึงหลังตี
ว่าบอสว่าน้องเออ
เอาเลยพี่
ตั้งตนให้เป็นแม่นาถาประต้ม
ตั้งตนหน่วยเออดอกป่าประต้ม
ตั้งตนให้เป็นตาประต้ม
เอิงเอยนั่นละตาประต้ม
ว่าทัดมาละน้องเออปลาพรมแล้วทัดมาปลาพรมตั้งสีนะ
ตังเซ นา
ตัดมาพระพรหมนาพระพรหมสีนา ตัดมาละน้องเอ้ยพระพรหมพรหมและนุยตั้งสีนาพระพรหมตั้งสีนา
จอย
ช่วยแรงงามแรงนี่แหละตาซอซอ
มันเลน้องนานันทาโสดซอย
งามงามนี่แหละตาซอซอย
โอ้ยเลวเป็นพวงมาละ
มาลา
โอ้ยเลวเป็นพวงน้ามาละ
มาลา
เวโยลโยล
เอ้ยมันโยนจ้า
เวโยล
เออมันโยนจ้า
โยลจา
เราเวยอนโยนจ้าไงน้องนอนเวยอนโยนจ้า เอ้ยไงน้องนอนโยนจ้าแล้วไงน้องนอนเป็นตา
มาลา
รำเป็นตาปาลา
นี่รำเป็นทา พาลา
เออเอยโดนหน้าตาป้า
ปลดโปลงลงมาให้เพียงเลย
เออเอยหน่วยเออเดี๋ยวไงเพียงไง
รำปิดสมัยรวมเรียงนี่แหละปิดสมัยร รวมเรียงออกแก้วก็เอ้ยมาเคียงมอน
ปิดสมัยรวมเรียงนะรวมเรียงเกียงมอนละปิดสมัยรวมเรียง ออกแก้วก็มาเกียงมอนรวมเรียงมาเกียงมอน
รำเป็นตาให้ตั้งกันโอรำไปแล้วสาวเอ้ย ให้รำเป็นตาให้ตั้งกัน
มึงเอ๋ยตา
ให้รำเป็นตาให้ตั้งกันแล้วโกยมาเป็นมนโอรำไปแล้วสาวเออ
รำ เป็นอันง่ายเป็นมอนพี่น้องเรา อันหน่วยอันนั้นอันนายเป็นมอนเอาและอันในสวยอันในงาม เดิน โอ้นี่กันง่ายเวเป็นมน ทำมอราคาแข้งเท้ารำไปแล้วทุนหัว นี่มอราคาแค่ข้าวพี่น้อง ดูไอ้ยับยับเอออันแน่ นี่มอราคาแค่เท้า โอมอราคาแค่เท้า โอแก้วก็บินก้าวรังมอราคาแค่เท้าบินก้าวรังมอราคาแค่เท้า โอแก้วก็บินก้าวรังแค่เท้าก้าวรัง โอเตกระต่ายชมจานโอชมไปแล้ว โอตุนัว มันแลหน่วยเออตาใจจมเจินพระจันทร์นั้นมาตรงโลดออดลงไปแล้ว โอ้จันทร์ตรงกลัดแล้วตาหน่วยเออ พระจันทร์ตรงกลดพี่น้องครับ ขอเสียงประมือให้กับน้องๆนักรำที่พี่น้องครับอ่า ออตาพระจันทร์ทรงกลด นี่ตาพระจันทร์หน่วยเอ้ยทรงกลด รำตาพระรถน้อยมายนซานนิลทาพระรถ มายนซานออกแก้วกามันกลาปลางพระรถยนต์ซานนิลมันกลับลังละตาพระรถยนต์ซาน ออกแก้วกามันกลาปลางยนต์ซานมันกลาปลาง
โอถ้าพระรถยนต์ซะแล้วโอรักนานาโองาม โองามเอ้ยงามเอ้ย
เอาเลยครับพี่น้องครับ สัจจาขาพระรถยนต์สั้น นี่ก็เรียกว่าพระรำพาครูพี่น้องครับ น้องๆโน่ๆจากคณะพลากรสเนสิ้นพี่น้องครับ ได้กับเบอร์ได้กับเบอร์การสำราญจังหวัดตรังพี่น้องครับ ได้พาน้องๆคณะโลกซิดโลกหน้าพี่น้องครับได้ทีมงาน มาได้รำพี่น้องครับเจ็ดวันเจ็ดคืนวันนี้เป็นวันที่สี่นะครับ ตอนนี้ ข้างล่างนี้พี่น้องกลับมาฟังกันลูกกองนะครับลูกตุ้ง แล้วก็ลูกเก้พี่น้องครับ พี่น้องมาฟังกันแล้วอาจจะได้ไปวัดไหนกันบ้างนะพี่น้องครับ อ่า